ค่ะ วันนี้จะมาสอนใช้ MT4 ในมือถือกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะเข้าไปที่ App Store นะคะ พิมพ์ MT4 นะคะ เลือก Meta Trader 4 นะคะ ที่วงไว้ให้เลยนะ แล้วก็กดอัปโหลดนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลยค่ะ เราก็จะรอสักครู่นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเปิดได้เลย กดอนุญาตค่ะนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามมาต้องการส่งการแจ้งเตือนหรือไม่นะคะ แล้วก็ยินยอมการรับ เข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ ก็กดยอมรับได้เลย นะคะ บัญชีทดลองตัวนี้นะคะ กดยกเลิกได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเข้าล็อกอินนะคะ ในส่วนของบัญชี QRS Global ให้เลือกตรงลงชื่อใช้บัญชีที่มีอยู่แล้วนะคะ จากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์กันเลยค่ะ พิมพ์คำว่า QRS นะคะ จะขึ้นมานะคะ ให้เลือกคำว่า QRS Global Real ค่ะ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบนะคะ โดยที่เราจะส่ง password และ username ในอีเมลนั่นเองนะคะนี้จะเป็นการเพิ่มคู่เงินกดบวกค่ะ และเราก็ไปที่ Forex นะคะ เราจะทำการเพิ่มคู่เงินทั้ง 28 คู่ลงไปนะคะ คู่เงินนะคะก็จะมีในส่วนของเอกสารที่ทาง QRS Global ของเราทำให้ไว้นะคะทั้ง 28 คู่นั่นเองค่ะ เราก็เลือกคู่เงินทั้ง 28 คู่นะคะ ให้ไปขึ้นที่หน้าจอหลักก่อนนะ ให้เลือกออกไปก่อน จากนั้นนะคะ คู่เงินที่เราเลือกก็จะออกมาข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเพิ่มในส่วนของคู่ทองคำต่อได้เลยนะคะ XAUUSD นะคะ เป็นของคู่ทองคำค่ะสำหรับท่านไหนที่เทรดในส่วนของน้ำมันด้วยนะคะ ก็เข้ามานะคะ เพิ่มในส่วนของน้ำมันคือ WTI USD นั่นเองค่ะอันนะคะ ตรงนี้เราก็จะเลือกทั้งคู่เงิน คู่ทอง แล้วก็คู่น้ำมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราค่ะก็จะไปดูในส่วนของคู่เงินที่เราไม่ต้องการ เราก็สามารถลบออกได้เลยนะคะ คลิกตรงดินสอนะคะ จากนั้นติ๊กตรงข้างหน้าและก็กดเครื่องหมายถังขยะนะคะ คู่เงินที่เราไม่ต้องการก็จะหายไปนั่นเองค่ะท่านไหนค่ะที่อยากจะเห็นในส่วนของสเปซนะคะของแต่ละคู่เงินค่ะ ให้ไปที่ขั้นสูงนะคะ กดขึ้นมาค่ะ เราก็จะเห็นสเปซของแต่ละคู่เงินแล้วว่าตอนนี้สเปซอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ และนะคะท่านไหนที่บอกว่าอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ ด้านในตัวของแต่ละคู่เงินนะคะ เรากดค้างค่ะ จะขึ้นมาด้านล่างนะคะ ให้กดคำว่ารายละเอียดนะคะ เราก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆ ของแต่ละคู่เงินกันได้แล้วด้วยค่ะ ถัดไปค่ะ เทรดกราฟเปล่าเนี่ยกราฟจะไม่มีสีสันแล้วก็ดูไม่น่ามองนะคะ เราจะมาตั้งค่ากราฟกันโดยที่ไปที่ตั้งค่าและเลือกกราฟค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกกราฟแท่งเทียนนะคะ ติ๊กตรงกราฟแท่งเทียนขึ้นมา เราก็จะมาเลือกสีพื้นหลังนะคะ ใส่ได้เลย สีตารางนะคะ เราก็จะเลือกให้แบบตาม step เราเลย แท่งขาขึ้นนะคะ สีเขียว แท่งขาลง สีแดงนะคะ เราก็เลือกตามความเหมาะสมนะคะ หรือว่าอยากจะเลือกสีใส่สีอะไรก็สามารถได้เลย แต่ตัวนี้แท่งเทียนขาขึ้นนะคะ เราก็เลือกเป็นสีเขียว แท่งเทียนลงนะคะ ก็เลือกเป็นสีแดงนะคะ เส้นกราฟนะคะ เราก็สามารถเลือกสีได้นะคะ อันนี้เราเลือกเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็มีเป็นแบบว่าเส้นบิดนะคะ ของเราก็จะเลือกเป็นสีฟ้านะคะ ทุกอย่างนะคะ เลือกเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงได้เลยนะคะ กราฟเนี่ยนะคะ เข้าไปดูก็จะเป็นกราฟที่ดูง่ายขึ้น แล้วก็มีสีสันน่ามองขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่ากราฟนะคะ เราก็จะไปเลือก time frame ต่อเลยนะคะ โดย time frame ของเราก็จะมีตั้งแต่ M1 M5 M15 M30 H1 H4 Day 1 Week 1 นะคะ แล้วก็ MN นะคะ มันนั่นเองก็สามารถเลือกแต่ละ time frame นะคะ ที่เหมาะกับการเทรดของเราได้ด้วยค่ะ เมื่อเลือก time frame ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำการซื้อขายค่ะ เข้าไปที่การซื้อขายนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะเช็คหลอตนะคะที่อยู่ด้านบนก่อนว่าค่าหลอตเนี่ยตอนนี้ของเราอยู่ขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะปกติค่าหลอตจะตั้งไว้ที่ 1 ค่ะ เราต้องมาเปลี่ยนหลอตนะคะเป็น 0.01 0.02 หรือ 0.10 ได้เลยนะคะ เป็นการตั้งหลอตนะคะเพื่อการปลอดภัยในการเทรดนั่นเองค่ะ เราจะทำการซื้อขายกันแล้วโดยเข้าไปที่ Market นะคะ ก็จะมีในส่วนของคำสั่ง buy sell buy limit sell limit buy stop แล้วก็ sell stop นั่นเองนะคะอย่างนะคะเราจะทำการซื้อขายโดยการออกออเดอร์ sell ค่ะ แล้วก็กด sell นะคะที่ออเดอร์ได้เลย ไม้เนี่ยก็จะไปออกที่การซื้อขายนะคะออเดอร์ก็จะขึ้นเลยค่ะ นี่ตรงนี้เราก็ออกออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราจะปิดออเดอร์เนี่ยเราก็สามารถสไลด์ออกมาแล้วก็ทำการกดปิดนะคะ ก็จะขึ้นเป็นปุ่มเครื่องมือออกมา กดปิดอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะขึ้น close with profit มาเราก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ เป็นการปิดออเดอร์ และเราจะไปทำการตั้งค่าค่ะ ในส่วนของการตั้งค่า stop loss แล้วก็ take profit นั่นเองค่ะ โดยเข้าไปที่ออเดอร์นะคะ ที่เราเนี่ยออกไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็มาตั้งค่าว่า stop loss เนี่ยนะคะ ไม้ sell ของเราที่ออกไปเนี่ย เราจะ stop loss ที่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เราก็จะนะคะตั้งค่าเนี่ย stop loss เอาไว้นะคะ โดยการนะคะเข้าไปดูที่กราฟนะคะ จากนั้นเราก็มา key order เข้าไปได้เลย เราเลือก stop loss อยู่ที่ 2017 นะคะ แล้วก็เลือก take profit นะคะ อยู่ที่ 2010 จากนั้นก็กดปรับเปลี่ยนนะคะ ออเดอร์ก็จะถูกตั้งค่า take profit แล้วก็ stop loss ให้เรียบร้อยเลยค่ะ
มาลบออเดอร์นะคะ ไม้ sell limit ที่เราตั้งไว้แล้วเราไม่ต้องการนะคะ เลื่อนมาทางขวาค่ะ กดที่ดิน ศรนะคะออเดอร์ขึ้นมาให้กดลบนะคะ ตัวนี้ก็จะปิดไปเรียบร้อยเลยค่ะสำหรับออเดอร์ที่เราไม่ต้องการ
การเทรดนะคะเราก็ต้องดูยอด balance ของเราค่ะ ยอด balance ก็คือยอดเงินในบัญชีของเรานั่นเองนะคะ ส่วน Equity นะคะเป็นยอดเงินในพอร์ตบวกกับออเดอร์ที่ยังคงค้างนะคะ แล้วก็ยังไม่ปิดสถานะนะคะ รวมถึงกำไรแล้วก็ขาดทุนด้วยนะคะสำหรับผลประกอบการการเทรดนะคะ ให้เข้าไปที่ประวัติค่ะ ก็จะมีในส่วนของประวัติการเทรดของเราอยู่นะคะ Order Buy Order Sell ที่เราเปิดไว้นะคะว่าได้กำไรหรือว่าขาดทุนเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ท่านไหนที่ต้องการเพิ่ม indicator ค่ะ ไปที่หน้ากราฟ แล้วก็เลือกตัว F ค่ะ เสร็จแล้วเลือกที่หน้าต่างหลักนะคะ แล้วก็เลือก indicator ที่เราเนี่ยต้องการจะเพิ่มไปในหน้ากราฟได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะสำหรับท่านไหนค่ะที่ต้องการเพิ่มในส่วนของ moving average เข้าไปนะคะ ก็กดที่ moving average ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกช่วงเวลาได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกช่วงเวลาเป็นที่ 5 ละกันนะคะ เลือกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กดเสร็จสิ้นนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกราฟสีแดงก็จะขึ้นอยู่ตรงกราฟเลยนะคะ เป็นเส้นสีแดงเลยค่ะ เป็นเส้น moving average แล้วเราก็จะมาเลือก MACD ต่อนะคะ อันนี้เราก็กดนะคะในส่วนของการเพิ่ม MACD ลงไปที่กราฟนะคะ กดเสร็จสิ้น MACD ก็จะมาด้านล่างแล้ว อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเสร็จสิ้นสอนใช้งาน MT4 ในมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่ายังไม่เข้าใจก็สามารถชมคลิปได้เลยค่ะ